แล้วก็มีเรื่องหนึ่งนะครับมีเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันของประชาชนคนไทยของเรานะครับเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้ใช้ โซเชียลมีเดียเยอะมากในอัตราส่วนที่ถือว่าเยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ทางกองทัพเองก็ช่วยขอความร่วมมือนะครับช่วยกัน ผลักดันแคมเปญ Truth from Thailand นะ Truth from Thailand คือความจริงจากประเทศไทยนะครับโดย Facebook กองทัพบกทันกระแสนะครับได้โพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่าช่วยกัน แคมเปญ #Truth from Thailand กัมพูชาตีบทผู้ถูกกระทำสร้างข่าวปลอมและข่าวบิดเบือนในต่างประเทศเยอะมากจนเราเสียเปรียบ ขอเชิญคนไทยรวมพลังส่งความจริงนี้ไปยังทุกประเทศทั่วโลกในทุกแพลตฟอร์มเน้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับและช่วยกันโพสต์และแชร์และใส่ #Truth from Thailand พลังชาวเน็ตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก นะ เนี่ยเขาก็ทำมาเป็น แบนเนอร์แบบนี้นะครับ ผลปรากฏว่า นี่คือความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนคนไทยชาวเน็ตไทยครับ #Truth from Thailand เนี่ยนะครับติดอันดับหนึ่งเลยนะขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับใน Twitter Trend นะนี่อันดับหนึ่งของโลกพลังคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ3 ล้านกว่า นะ3 ล้านกว่านะครับรองลงมาก็เป็นแฮชแท็กไทยกับกัมพูชานะแฮชแท็กชายแดนไทยกัมพูชานะรองลงมาก็ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับอันนี้ นี่ก็เป็น อันนี้มันก็สะท้อนถึงใช่ไหมฮะคือภาคประชาชนเนี่ยตื่นตัวมากนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพจภาคประชาชนเนี่ยก็ร่วมมือกันนะครับทำเป็นเพจภาษาให้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ใช้แฮชแท็กนี่แหละครับ Truth from Thailand นะครับแล้วก็ hashtag Cambodia Open the Fire นะเราเอาภาพขึ้นมาดูหน่อยนะครับ ภาพที่9ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เนี่ยก็เป็นการให้ข้อมูลข่าวสารต่อ ชาวโลกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาพฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตแล้วก็มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะ ว่าเขา พูดความไม่จริงอะไรยังไงบ้าง นะครับ เนี่ยนะฮะ คือประชาชนเนี่ยตื่นตัวมากเลยเรื่องนี้แต่หันมาดูทางฝั่งรัฐบาลนะฮะเราแทบจะไม่เห็นการขยับตัวอะไรเลย นะ ไม่เห็นการขยับตัวอะไรเลยเนี่ยเหมือนที่ท่านนี้บอกแต่ว่ามีรัฐบาลแบบนี้อย่ามีเลยดีกว่า นะครับ มีรัฐบาลแบบนี้อย่ามีเลยดีกว่าเนี่ยนี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ประชาชนช่วยกันทำนะแล้วก็ส่งแล้วผมก็เห็นคลิปนะครับตอนนี้เริ่มมีเยอะมากขึ้นนะครับคนที่รู้ภาษาอังกฤษภาษารัสเซียก็มีนะภาษาจีนก็มีนะอัดคลิปลง TikTok บ้างลงโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆอธิบายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรอันไหนเป็นข่าวจริงอันไหนเป็นข่าวปลอมนะเขมรเริ่มก่อนยังไงบ้าง นะ นี่คือ มันสะท้อนเห็นว่าลึกๆแล้วเนี่ยคนไทยเรามีความรักชาติมีความหวงแหนแผ่นดินเกิดนะฮะแม้ว่าที่เขาบอกว่ายามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเองนะแต่ยามศึกนาทีนี้คือนาทีที่เรามีศึกสงคราม นะครับใครจะเรียกว่าการปะทะอะไรก็แล้วแต่มันคือสงครามนั่นแหละ เราก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว นะครับรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ